สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่พัดกับน้องนักเรียนน้องหญิงกับเอ็มนะ เราจะมาเป็น ชาวสวน หน่อไม้เหรอ
ใช่
วันนี้พาน้องๆมา บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ พามาเปิดประสบการณ์ขุดหน่อไม้ค่ะ เอ็มกำลังเตรียมอุปกรณ์ไปขุดหน่อไม้แล้วค่ะ ขี้กวางนะคะขี้กวางแถวนี้มีกวางด้วย
これこれ。タケノコこれ。
เจอแล้วเราเจอหน่อไม้หนึ่
すだちの頭いった方がいいね。すだちの頭。はい。
งหัว อ๋อ คนละจ้า
これタケノコ、はい。
นี่ค่ะหน่อไม้โห มันขึ้นไม่มีไอ้นี่เลยเนาะหนู
ทำไมมันขึ้นแยกแยกกับ
เออมันไม่ได้ขึ้นโคนต้นเหมือนแบบบ้านเราอะ
根っこもここにものここにも。はい、はい、
ไปเอ็ม
これ掘って、これ掘って、
เร็ว
これ掘って。
จอบล่ะหนูระวังนะ
あそこに、もう一杯来るはず。
ให้ เออ ให้ หนูหญิงมีอีกอันหนึ่งแล้วหนูไป
これ。
これもう取れるんですよ、まだ。
もっと下あるや。そうやったらもっと下あるわ。
すごいな。
ฟิตฟิตฟิตพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
これだってあとな。
หน่อไม้ภูเขาไหมแบบนี้
これをな。これも
ですかね、こう根っこから身を切って感じですか？
โอ้
雰囲気的に。
กึด กึดโอ้ยすごい
まだ。
ここにこれ木の幹があるな、これ。しんどいやろ、そこ。
しんどいね。
横から行こうか、違う。
โหของเอ็มตลก
วิดีโอ
โหหน่อนู้นใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่ใหญ่
หน่อไม้แล้วว้าว ฮิว มันน่าจะอร่อยนะเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ภูเขาเนาะ
これもう、
จริงๆแล้วมันเกิดใต้ดินนะเห็นปะก่อนที่มันจะทะลุขึ้นไปอ่ะ
この20 分以上掘ってもらう。
บน
เนี่ย ดูต้นมันอยู่ข้างบนนะคะเหมือนเรามาขุดใต้ดินอ่ะมันเป็นโพรงตรงเนี้ย
こっちだこれでズボッと置く。こんなんもな。
นี่ได้หน่อไม้แล้วครับ ได้หน่อไม้แล้ว
ได้มา 3-4 หน่อแล้วค่ะ
สามสี่หน่อแล้วครับ
ไป จุดต่อไปอ่ะ
こんなんもな。
ให้ หน่อนู้นสบายเลยค่ะเพราะว่ามันขึ้นตรงแบบฟิลหน้าผา อย่างเงี้ยมันก็คือไม่ต้องขุดเยอะ แค่แซะๆมันออกมา
根が深い。
มานี่เยอะสุด
เนาะ
รากมันน่าจะมาแล้วก็มาแทงที่นี่
ใช่ บ้านเราอ่ะ มันจะขึ้นแบบว่า
บนโคนต้นเลย
โคนต้นใกล้ๆกอ แต่อันเนี้ยคือมันไกลจากต้นพอสมควรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันไกลยังไงนะคะ อันนี้จากจุดที่เอ็มยืนนะคะ เดี๋ยวจะไปข้างหลัง เนี่ยค่ะ จุดที่เอ็มยืน นู่น ต้นมันอยู่นู่นเลยอะค่ะ เห็นไหม
療養が多かった。療養が10人ちょっと。いや、根っこやいっぱいあるやろ。もう別にまだまだあるしな、場所。そこできるんじゃん、もうそこらぐらい。
นี่ เฮ้ย มันจะมีหมูป่าออกมาหรือเปล่า
小さいあるわ。
<laughs>
うわ。
อยู่บ้านเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อะไรนะ ร้านซ่อมอู่ซ่อมรถ มาอยู่ญี่ปุ่นมาขุดหน่อไม้
ブラックにさして。
หน่อเลย
あ、そうそうそう。
ไปได้เปล่า
お、もう出た。もう出た、頑張れ。
พุ่มมากเลย
お
ดูของหญิง
前そんだけ、あ、まだ食べれない、それ全然。全然いくよ。そこが一番美味しいとこなんだ。そこが残んねん、結構。悔しいやろ、それ。
ได้แล้ว
めっちゃ悔しいやろ、なんか。
เอากบ
ได้แล้วหนึ่งหน่อหน่อน้อย หน่ออ่อนๆน่าจะอร่อย
あ、そうそうそう。あそこまで。
ไม้ตรงนี้เหมือนบ้านเรา
หน่อไม้เขาขึ้นตามแบบ มันฝังอยู่ใต้ดินน่ะนะ
เป็นเหมือนราก
มันเป็นเหมือนรากโผล่ขึ้นมาไกลๆ คนคะ มาเจอขี้สัตว์อีกแล้ว รอบนี้ไม่ใช่ขี้กวางนะ เป็นขี้อะไรน่าจะเป็นขี้หมูป่า เพราะเขาบอกว่ามีหมูป่ากับมีกวางนะคะ ไม่ใช่ขี้หมาแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีหมา ที่นี่ไม่มีหมาจรนะคะ อันนี้เป็น โพรงนะคะ เป็นโพรงหรือเป็นถ้ำนี่แหละ แล้วก็มีหน่อไม้กออยู่ในนั้นด้วย สุดยอดเลยนะ โอ้นี่หน่อใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ถึงแต่ถึงโคนง่ายเนาะ
ถึงคนง่ายข้างบนเหมือนมันเป็นใบไม้แห้งใช่
มันลอย
ข้างบนมันน่าจะโตไปข้างล่าง
เจอหญิง แขนงนั่นน่ะ เหมือนหัวมันโผล่หน่อยนึงเหมือนหามันเลยเนาะเหมือนขุดมันอะไรอย่างเงี้ย มันโผล่มาหน่อยนึงเราก็แบบว่าขุดก็จะเจอ อันนี้หัวใหญ่ อันนี้น่าจะอร่อยว่ะเอ็ม แบบ
แล้วทำไมเราไม่เจอบ้าง
นี้น่าจะอร่อย พี่
เราเดินผ่านด้วย
เอ้านี่ไงหัวนึง แต่น่าจะเล็กใช่ไหม ยาว เล็กยาว เงยตายเนี่ย
まずこれ持って写真撮る。
ให้
その成果も見せな。
ได้เยอะมากเลย วันนี้ไปทำอะไรกิน
แกงครับแกง
แก
แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ มาดูเร็วเขาจิก ได้เยอะมากเลยค่ะ ได้ขแขนงมาด้วย อันนี้เป็นหน่อไม้ญี่ปุ่นแบบเหมือนน่าจะเป็นหน่อไม้ภูเขาอ่ะ เขาต้องขุดเนาะ
ใช่
ต้องขุดไม่เหมือนบ้านเรา
ต้องขุด
แบบขุดจริงจังอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ในดิน
อยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดินเลยครับ
อยู่ใต้ดินเลยอ่ะ มันโผล่มาแค่นิดเดียวแค่เนี้ยโผล่มาแค่เนี้ย
ตอนหาสนุก
ขุดมัน คนขุด เหนื่อย
คนขุด